ย่าจ๋า ผมมาอ่อนย่าขอเมีย
ย่าจ๋า ผมมาอ่อนย่าขอเมีย
โอ้ ได้ไหมพี่
ได้
ลองตัวลองก๊อปปี้หน่อยก๊อปปี้
ย่าจ๋า
ย่าจ๋า ย่าจ๋า
โอ้ย โอ้ย
ไปลงไปเลยพี่น้องไม่ใช่ปลอมเราปลอม
ตัวปลอมแล้ว
ตัวจริง เฮ้ย เฮ้ย ลูกเลย อ๋อเมื่อกี้เราตรงนี้ไม่ค่อยลง
แต่ละคน สุดจัดบอกเลย
พิกัดไหมครับ
ไม่มีครับผมที่
พิกัดตรงรัชโยธิน
ที่เมเจอร์อะโรงหนังเมเจอร์ ไปส่งบนโรงหนังได้ไหมอ่ะ
มาเดินชม
ถ่ายคลิปอยู่นี่มีเรื่อง
นี่ถ่ายคลิป
ใส่เลย
มีกล่องแล้วเหรอ
ชมเสื้อชมเสื้อ วันนี้มาอะไรครับ
มาแถลงข่าวหนังครับ น่ารักมาก
ดีครับดาว TikTok ครับ
โอ้ไปไหนมากันเนี่ย
วันนี้ไม่ไลฟ์เหรอพี่
มันนัดเมเจอร์ไลฟ์นี่ละทุกวัน
คณะเมเจอร์แต่พี่คิว พี่คิวพาไปลาดพร้าว
เซ็นทรัลลาดพร้าว
พี่คิวพาไป
นี่ผู้จัดการ
พี่คิวพาไปเซ็นทรัลลาดพร้าวครับคุณแม่ โอ้ย
แล้ว
อันนี้เอาจริงยังวะ
ยังเลยสอง
เริ่มตามหาเรื่องนะ ได้แล้วก็ไม่ลืมเอาเนี่ย สามตารู้เรื่องอ่ะ
ลงไหมลงหมดไหม
ลูกลงหมด
ฮะ ลูกลงหมดแล้วแต่พ่อแม่ยังไม่ลง นี่เอาเต็มนี้เอาเต็มก่อน สามลูกเนี่ยน่าจะลงสองลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยไปเลยนะ
ได้แล้วพี่เอาเรื่อยๆเรื่อย
มีข้าวมีทางเหรอเนี่ยมันก็เนี่ยเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนเข้าเนี่ย
ขา
ไม่เห็นมีเลยเนี่ย
เป็นไง
โหหนัก
หนัก
ไซส์
ล่วงล่วง ก็ล้าง มึงต้อง เตะตะกร้อมึงอ่ะ
ได้ดิ
อันนี้เดี๋ยวจะรู้จัก
จะดูก่อน
นี่มาดูนี่ดูเลยดูเลย
ดูนี่นะ
ดูเลยเป็นไงนี่ ถอดแว่นดูเลย
เห็นครับ ชัดดูเอาเลยเอานี่
นี่จับดิ หนักมึง
อย่างนี้ก็ได้ฮะ
หนักก็มึงไปล้างเลย เนี่ย เล็ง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  ถามว่าทำไมขาที่ยืนอย่างนี้ อะไร
นี่ดูนะครับดูขานะครับ เฮ้ย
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 ลูกเลย
เป็นไงโค้ช
อ๋อเมื่อกี้เราตรงนี้ไม่ค่อยลงอันนี้
ดูว่า
ยังไง
เฮ้ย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  แต่ละคนสุดจัดบอกเลย ครับไปเก็บ ผมครับไปเรื่อยปืน เฮ้ย เล่นกระถาด้วย เล่นของเล่นของ
นี่หนักใช้กระถาง ดูจานดูจาน โอ้ยจาน ธรรมดาจริง
ครับโอ้โห เซล่าเขาจะเลี้ยงเรานะครับเราโอ้โหเซล่า
กินอะไรดีดู อันนี้ถูกไปเดี๋ยวกินอาหารแพงกินอาหารแพง
กินอาหารตอนที่พี่ไปอยู่อะไรนะประเทศอะไรนะ
ออสเตรเลีย
อยากกินอย่างนั้นอะอยากกินอย่างนั้นอะ
ข้าวหมูเยอรมัน
เฮ้ย
ข้าวขาหมูเยอรมัน
อะไรนะที่นู่นเขาเรียกที่นู่นเขาเรียกที่นู่นเขาเรียกอีกแบบนึงเหรอ
อะไรนะ
ที่นู่นเขาเรียกอีกแบบนึงเหรอ
ใช่
อ๋อ ยังครับอันนี้เซล่าเขาจะเลี้ยงครับผม
เซล่าเหรอ
เซล่า
มาเดี๋ยวผมขอสั่งเลย
เขาจะสั่งอาหารที่กินที่ไหนนะ
นี่ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ไปเรียอยู่กี่วันไอ้ไปเรียอยู่กี่วันไอ้ไม่ใช่ เอากุ้งสดหรือไม่สด
เอากุ้งเป็นแล้วพี่
ถ้าสดๆนี้เขายังไม่ลวกมาไม่ลวกมาให้นะ
เอาได้
ถ้าสดก็ท้องเสียอยู่นะ สวัสดีครับ
ไอ้ล่า
ได้ไม่ได้วันนี้
ได้
ขอถ่ายได้ไหมคะ
มาถ่ายได้ไหมครับ
ไป
กินกะเพรายังไม่เบื่ออีกเหรอเนี่ย
ยังครับ ลองชิมดูแล้วจะไป
บอสคิว บอสคิวกิน ครับกะปิ อันนี้ของผมครับผัดไทย ใครผัดไม่รู้ ขออนุญาตถ่ายนะพี่ ได้นะได้นะ ขอตัวกินก่อนครับผม
ข้าวก่อนครับ
ระหว่างรอ
ชั้นไหนมียาสีฟันขายลง
มีมึงกันหน้ามา หายเลยนี่ผมรู้ว่า
อยากรู้ไหมนะจ๊ะว่าทำไมเหมือนจริงขนาดนี้ ก็ฉันนี่แหละอีนาคแห่งทุ่งพระโขนง ฉันถูกส่งมาอีกภพชาติหนึ่งเพื่อให้ได้มาเจอกับไอ้นาคอีกครั้ง
พี่ไข่ทำไมผมรู้สึกว่าเขาไม่เข้าซีน
ไอ้นาคเองเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเลยนะจ๊ะ
ยังไม่ได้เข้าซีนเรียกว่าซีนก็ได้ครับชื่ออะไรครับ
ท่าน บะจ่างจ้ะน้องบะจ่างขึ้นสลิงจ้า
พร้อมนะ action เหมือนลอยจริงเลยว่ะ
พี่เบิร์ดพี่รีทีมสลิงมาแล้วพี่เตรียมใส่ฉากลอยได้เลย
ลอยเหี้ยกูลอยเมื่อกี้เนี่ย action ท้ายพอดีค่อยๆยก ไม่ต้องรีบช้าๆยกขึ้นไปครับโอเค กูบอกให้เลยนะนี่คือก้าวแรกที่จะก้าวขึ้นไปสู่บันไดนะไม่ต้องสูงสุดยอดที่สุดแล้วไอ้
พี่ผมฝากดูโดนนะรู้จักไม่ได้โดนเนี่ย
โดน
นี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ยถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมึงรับผิดชอบชีวิตเขาไหวไหมควาย
โอ้ ไม่คุณลำพรดุจัง
ไม่เตือนพรพ่อมึงสิคริสเขากำลังจะเซ็นสัญญาเพื่อไปเล่นหนังที่จีน แต่ก็5 ปี
แต่พอถ่ายเรื่องนี้เสร็จก็คงจะไปเลย
ถ้าเองกับไอ้มากรักกันภายใน30 วันเองก็จะได้มีกับไอ้มาก
เอ็งรอข้านะ หลังสงครามจบ ข้าจะรีบกลับมาหาเอง นาค ถึงแม้ว่าชาตินี้เราจะไม่ได้ครองรักกัน แต่ถ้าหากชาติหน้ามีจริง ข้าสัญญาว่าข้าจะขอรักเองทุกชาติไป
ข้ามีเวลาเหลืออีกไม่มากแล้ว
คุณว่าพระเอกนางเอกคู่นี้เป็นไงบ้าง กูว่าได้ไปแล้วอ่ะ กูถามเรื่องฝีมือการแสดงเขา
หนังมาอ้อยากขอเมียครับคุณพงศักดิ์พงษ์สุวรรณหรือเท่งเถิดเทิงครับ โอ้วันนี้มาหล่อเลยนะ ดูเก้าอี้นะฮะดู ไม่ใช่ว่าทนหรือเปล่าดูข้างหลังดู
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องมานั่ง
อ๋อเช็คของให้ เดี๋ยวเปิดเสียงไมค์ด้วยฮะ
น่ารักมาก
ใครพูดเนี่ยเอาถึงเวลาแล้วครับที่จะพบกับเขา รอมานานรายนี้บอกก็เลยแฟนคลับทุกเพศทุกวัยครับ ได้แก่ฟอร์มชนพิพัฒน์ครับ
น้องฟอร์
เอาละครับ กองเชียร์เสียงมาหน่อยเร็ว อะไรนะ ลืมใคร อ๋อพี่หม่ำเหรอ โอเคครับขออภัยด้วยฮะ
มันมีเก้าอี้เหลือเหรอ
อ๋อมีตัวนึง
อ๋อ
อย่าเรียกว่าเก้าอี้เหลือครับเตรียมไว้แล้ว
งั้น ต้องประกาศชื่อก่อนนะ เรียกชื่อเขาอ่ะ
ครับผม ตัวประกอบนะฮะพร้อมแล้วนะครับไปพบกับเดี๋ยวให้แนะนำก่อนนะ ไปพบกับ คุณเพชรไทยวงคำเหลาหรือหม่ำจ๊กมกนะครับ เชิญนะเชิญเลยครับพี่หม่ำเชิญครับ
พี่หม่ำเชิญครับ
เชิญเลยครับพี่หม่ำเชิญเลยครับ
พี่หม่ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่งเลยครับนั่งเลยนะฮะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวครับไม่ใช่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 ครับ อันนั้นตัวปลอมตัวจริงเขาอยู่นี่นี่ตัวปลอมครับตัวปลอม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
พี่เท่งช่วยดูหน่อยฮะ
พี่หม่ำครับพี่หม่ำฮะ
เอาพี่หม่ำตัวจริง
ตัวจริงอยู่นี่ครับอันนี้พี่ผม
น้อง ก๊อปปี้รอก่อนนะฮะ
สวัสดีครับมาพูดเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันเรียนเสียงก็เหมือนนะพี่
ยังไงพี่
ทำไมพี่หม่ำหน้าฉ่ำวะ
เดินทางไกลหรือเปล่า เดี๋ยวน้องก๊อปปี้ลงก่อนนะน้องก๊อปปี้ลงก่อนนะครับ ลงก่อนนะลงก่อนนะ
ไม่ใช่ครับตัวจริงอยู่นี่ครับ
พี่หลง
ตัวจริงอยู่นี่ฮะ
อันนี้ก็ทำบล็อกเดียวกันว่ารุ่นเนี้ย
ทีหลังจะเล่นอะไรบอกกูด้วย บอกกูด้วย
พี่โหน่งคนไหนตัวจริงผู้กำกับในฐานะผู้กำกับ
ผมฮะ
ลองให้เขาร้องย่าจ๋าสิ
เอา test นะ test หน่อย test หน่อย
test สิ
test นะ test หน่อยนะ
ย่าจ๋า ผมมาอ่อนยาขอเมีย
อ่ะพี่
ลองเนี่ย
ลองเนี่ยย่าจ๋า
ตัวนี้
ไม่
ย่าจ๋า ผมมาอ่อนยาขอเมีย
ย่าจ๋า ผมมาอ่อนยาขอเมีย
โอ้ ได้ไหมพี่
ได้
ลองตัวลองก๊อปปี้หน่อยก๊อปปี้
ย่าจ๋า
ย่าจ๋า
โอ้ยโอ้ย
ไปลงไปเลยน้องไม่ใช่
ปลอม
เราปลอม
ตัวปลอมแล้ว
ตัวจริงต้องได้
มึงไปร้องย่าย่าที่มันร้องคือย่า
ไม่ทีมงานเขายืนยันว่าตัวจริงมันยังไงพี่
เอาใครว่าข้างล่างตัวจริงกรี๊ดหน่อยนึง ข้างบนตัวจริงกรี๊ดหน่อย
ว่าแล้วตัวจริง นี่แหละตัวจริง
นั่งเลย
เดี๋ยว
นู่นอยู่นู่น
ถ้าตัวจริงนี่อยู่แล้วงานไม่มีเริ่มหรอก อ่ะพี่หม่ำเชิญครับ
เอาขอบคุณหมวดหม่ำด้วยนะฮะ
ครับนี่คือ
หมวดอะไรนะหมวดอะไรนะมาจากบุรีรัมย์เลยเนี่ย
หมวดประดิษฐ์พนารินครับมาจากบุรีรัมย์ครับหรือ แถวบุรีรัมย์ก็เรียกหมวดหม่ำครับ
หมวดหม่ำ
ขอบคุณมากนะไปเดี๋ยวไปรับ1,200กลับบ้านเลยนะ
มาจากบุรีรัมย์เลยนะ
ไม่คุ้มค่าเครื่องเลย
มาแค่นี้นะ
ครับ
ปรบมือให้หมวดหม่ำด้วยนะครับ
เฮ้ยอันนี้ ของผม
ตัวใครฮะ
ครับ
บอกไหมฮะบอกแล้วนะ
อันนี้จริงครับอันนี้เรื่องจริง
ในเรื่องก็เป็นแบบนั้นจริง
เรื่องจริงครับ
ผมว่าทุกวันนี้เราเสพข่าวแบบ เครียดกันมาเยอะมากพอแล้วลองสละเวลาสักนิดให้กับตัวเองให้กับครอบครัวนะครับ มาเสพความบันเทิงในรูปแบบของพวกเรานำเสนอมากกว่า ท่านสละเวลาไปที่นี่มาท่านก็ได้ความสุขความสนุกได้เห็นรอยยิ้ม ของตัวเองและครอบครัวของตัวเองและทุกๆครอบครัวที่มาชมภาพยนตร์ผมอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มอย่างให้มีความสุขในอย่างนั้นตลอดไป